สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอา nimbus 27 นะฮะ เอา 1080 V14 นะครับมา แล้วก็นี่ครับ นะฮะสาย Max Cushion Bondi 9 นะฮะ เอา 3 คู่นี้มา รวมแล้วก็มา แชร์กันว่าคู่ไหนเด็ดสุด เด็ดด้านไหนบ้างนะฮะ แล้วเราจะเลือกยังไงกับ 3 รุ่นนี้นะฮะ นะครับ เรามาคุยกันทีละส่วนละกันนะ เริ่มจากราคาก่อนนะฮะ Hoka จะอยู่ที่ 6,990 บาทก็ 7,000 มีทอนนะครับ Nimbus จะอยู่ที่ 6,500 บาท 1080 V14 จะอยู่ที่ 6,300 นะ6,300 นะครับ มาถึงน้ำหนักนะฮะ น้ำหนักของ 3 คู่นี้ Bondi จะอยู่ที่ 301 กรัม Nimbus อยู่ที่ 305 นะครับ แล้วก็1080 V14 เบาสุดอยู่ที่ 286 นะครับ stack นะ stack ถือเมื่อยเนาะถือเมื่อย stack เนี่ย Bondi หนาสุด 43 38 drop 5 Nimbus รองลงมานะครับ drop 8 อยู่ที่ 41 41.5 33.5 คือ drop 8 ส่วน 1080 V14 ก็จะอยู่ที่ 38 32 drop 6 นะครับนะฮะมาถึงตัวโฟมบ้างนะฮะโฟม Bondi เป็น Super Critical EVA นะครับ ส่วน Nimbus เป็นนะแน่นอนนะเป็น Pure Gel นะฮะแทรกอยู่ตรงส้นนะครับ แล้วก็โฟมเป็น FlyteFoam Blast Eco นะนุ่มเหนียวหนึบนุ่มหนึบแบบเด้งเล็กน้อยนะครับ ส่วน 1080 V14 ก็จะเป็น Face Foam X นะครับ นุ่มแล้วก็ จมกว่านิดๆนะจมกว่าทั้ง 2 คู่นี้นะครับ character ของโฟมก็คือตัวนี้จะเป็นนุ่มหนา support ตัว Nimbus 27 เป็นนุ่มหนึบ เด้งเล็กน้อยนะนุ่มหนึบแน่น นุ่มหนึบเด้งเล็กน้อย ส่วน Face Foam X ใน 1080 V14 ก็จะเป็นนุ่มนุ่มเต็มเท้า นุ่มแผ่เต็มเท้า เท้าจมเล็กๆ โอเค ความนุ่มเนี่ยผมยกให้ 1080 V14 นุ่มสบายสุด เหมือนเท้าจมสุดนะ ส่วนนุ่มเด้งขึ้นมาก็จะเป็น Nimbus 27 นุ่มเด้งกว่ารุ่นก่อนนะฮะแล้วก็ ความนุ่มแบบหนาๆ support ต้องยกให้ Bondi 9 นะฮะ ส่วนเรื่องของการ support สูงสุดใน 3 คู่นี้ก็คือ Bondi 9 support สุดนะฮะตรงลงมาแบบต่างกันเล็กๆนะ ผมคิดว่า Nimbus 27 ก็มีความ support ดีรองลงมานะฮะแต่อาจจะน้อยกว่าเล็กๆนะบางคนก็จะรู้สึกว่า 27 มันมั่นคงกว่า Bondi เล็กๆนะอันนี้แล้วแต่ผมคิดว่ามีความใกล้เคียงกัน ส่วน 1080 นะ V14 ผมคิดว่า การ support น้อยสุดในบรรดา 3 คู่นี้นะฮะทีนี้เรื่องความมั่นคงแน่นอน 2 คู่นี้สูสีกัน Bondi กับ nimbus 27 มีความใกล้กันนะมีความใกล้กันมั่นคงใกล้กันมากๆนะครับส่วน มั่นคงน้อยสุดน่าจะเป็น 1080 V14 นะครับการระบายอากาศ 1080 V14 กับ Bondi ทำได้ใกล้เคียงกันส่วน Nimbus ผมคิดว่าก็ไม่เร็วแค่รูระบายอากาศมันน้อยกว่าแต่ผมคิดว่าผ้ามันแห้งไวนะผ้าสไตล์นี้แป๊บเดียวก็แห้งนะเรื่องความยืดหยุ่นนะฮะต้องทำให้ดู อันนี้ก็มีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง 1080 V14 ก็ โอเคนะ Nimbus เนี่ย มีความยืดหยุ่นน้อยกว่านะค่อนข้างล็อกเท้ามากกว่าเพราะฉะนั้นสองคู่นี้ ให้ความยืดหยุ่น ในการวางเท้าในการวิ่งมากกว่า nimbus 27 ทีนี้เรื่องของการใช้งานล่ะผมว่า 3 คู่นี้ใช้งานประเภทเดียวกันก็คือแนว Easy และ Recovery แต่ถ้าจะไปวิ่ง long run ผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยวิ่งได้รู้สึกวิ่งได้มากกว่าแต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าชอบ feel ground feeling ก็อาจจะไป1080 V14 ก็ได้แต่ถ้าจะเป็นเรื่องของการใช้งานแบบเดินทั้งวันผมคิดว่า Bondi เหนือกว่าเล็กๆแต่ถ้าชอบแบบโฟมแน่นๆนะโฟมแน่นโฟมแน่นๆล็อกเท้ามั่นคงก็ต้อง nimbus 27 มันจะมีตรงนั้นมากกว่า ส่วนถ้าเต็มเท้าเดินแล้ววางเต็มเท้าเท้าแผ่ ก็จะต้องเป็น 1080 V14 ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเวลาเราไปใช้เดินเนี่ยเราชอบใช้ประมาณไหนชอบแบบล็อกมั่นคงบังคับเท้าก็ต้อง nimbus 27 ชอบแผ่อิสระก็ต้องเป็น 1080 V14 ชอบหนาๆสูงๆใหญ่ๆมั่นคงแต่นุ่มได้ด้วยก็ต้อง Bondi 9นะก็ประมาณนี้นะสรุปว่าคนเลือก Bondi 9 เลือกเพราะ ผมว่ามีรองเท้าที่ support มีความหนามากที่สุดนะหนามากที่สุด คนที่ชอบหนาๆนุ่มสบายแล้วก็ Recovery แล้วก็เอาไปเดินทั้งวันผมว่า โอเคจุดด้อยก็คืออาจจะเอาไปวิ่งได้ไม่ได้สนุกเท่า2คู่นี้นะฮะแต่ก็วิ่งได้นะถ้าวิ่งเร็วสักนิดนึงก็จะมีความ bounce มีความเด้งขึ้นมานะครับส่วนคนเลือกเจล nimbus 27 ผมว่าอยากได้ความนุ่ม นุ่มนวลแล้วก็มั่นคงนะฮะไม่จม แล้วก็ มีความประคองเท้าระดับหนึ่งคล้ายๆ Kayano แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็มีความ วิ่งได้ผมคิดว่าวิ่งสนุกกว่า ทุกคู่ใน3รุ่นนี้นะ แล้วก็ใช้ได้กว้างขวางกว่าในแง่ของการวิ่งเนาะผมเอาไป LSD กับ long run ได้ ส่วนคนที่เลือก 1080 V14 ผมคิดว่า น่าจะเป็นคนที่ชอบความสบายสุดๆอะเท้าแผ่วางเท้าแบบเท้าแผ่นะมีความจมโฟมเล็กๆนิดๆนะ บางคนก็อาจจะรู้สึกไม่นิดเวลาถ้าเดินไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยตัวนี้เดินเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันจมโฟมนิดๆนะสำหรับผมนะผมคิดว่าถ้าเดินเนี่ยผมเลือก Bondi หรือไม่ก็ nimbus 27 นะแต่ถ้าแบบ jog สบายๆไม่มากนะผมก็ว่า 1080 ก็เป็นคู่ที่ไม่เร็วก็สามารถวิ่งได้นะ วิ่งได้อ่ะผมสรุปให้ใหม่เดิน วิ่งยาว easy จะมี3คู่เลยก็ได้ จบ